ไม่นายไม่อยากเป็นของใครอะนี่กลัวเขาใช้ไปเซเว่นอะ
ฮะแล้วเขาจะใช้ไปเซเว่นทำไมอะ
เขาไม่รู้อะ
นี่ดูท่าแล้วหมอคงมีแค่สิทธิ์แลกซื้อมั้งที่มีสิทธิ์เนี่ย ถูกอะเปล่าอย่าลืมครับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มนะครับ ฮัลโหลครับ
ครับ
เป็นไรครับ
ปวดหัว
กินยาหรือยัง
อืม
ทำไมถึงไม่กินยาหึก็ต้องกินข้าวกินยานะถ้าไม่สบาย
แล้วไม่กินอ่ะ
ไม่กินก็มาหาหมอไงครับ
ไม่กินครับดื้อ
เด็กดื้อต้องโดนหมอตีนะครับ
หมอต้องรักษาครับไม่ได้ต้องติ
แล้ววันนี้ทำอะไรมา
ทำอะไรอย่างเลยคุณหมอล่ะ
ไม่ไปทำงานดำหรอหมอไปไล่เคสอุ้มมันอะแบบว่า
เยอะเหรอ
ใช่เขาอุ้ม15-16เคสเลยน่ะแล้วอันนี้กินข้าวอะยัง
อืม
หิวไหม
กำลังหิวครับ เอ้าให้ทำไมอะ
ก็บอกหิวนี่แค่หิวก็แค่กินไง
แล้วหมอจะมายืนเล่นบนเตียงทำไม
ฮะ หมอยืนบนล่างเตียงก็ได้
เห็นไหนจะนอนเล่น
โอเคโอเคคนไข้คนนี้ต้องเฝ้าเป็นพิเศษน่ะเพราะเขาดื้อ
แล้วไม่นายปวดหัวนี่ไม่นายต้องทำยังไงต้องกินยาอย่างเดียวเหรอ
แล้วจะเอาอะไรไหมล่ะ
แล้วหมอไม่เหนื่อยเหรอ
ก็เหนื่อยครับก็เลยมานั่งพักอยู่มาหาแบบคนแถวเนี้ยมาดูแลเขาก่อนก็คนแถวแถวนี้แหละมาดูแลเขาก่อนเพราะเขาบอกว่าเขาป่วยเขาบอกเขาไม่ยอมกินยาด้วย
แถวไหน ไม่กินจะดื้อ
ถ้าดื้อได้นอนโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นนะรู้ไหม
ดีครับจะได้นอนนานๆเพราะมันไม่มีอะไรท้าทายเท่ากับการนอนอีกแล้ว
โอ้ยเคสลั่นเลยแต่ให้ในเมืองเขาไป
หมอไปก่อนก็ได้นะคะแต่ไม่นายนอนอยู่นี่แหละ
ไอ้ครับเขาแบ่งส่วนหมอน่ะ
ส่วนไหนอะ
หมอที่อยู่ในเมืองกับหมอที่ไปไล่เคสอุ้มหมอที่ไปไล่เคสอุ้มมาเขาก็จะพักละ
อืมแล้วมินายอยู่ส่วนไหนเหรอ
น่าจะ ส่วนนี้ ในใจหมอไงจะอยู่อะเปล่า
ขี้เกียจย้ายของอะ
มาแค่ตัวพอครับเดี๋ยวพาไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่
หมอ
หืม
เหนื่อยปะ
อะไรเหนื่อยอะ
น่ารักอะ
ต้องถามตัวเองดูครับว่าเหนื่อยหรือเปล่าที่น่ารักกับหมอตลอดเวลาน่ะ
มินายแค่นอนอยู่เฉยๆมินายจะเหนื่อยได้ไง
ถึงดื้อยังไงก็น่ารักไงครับ
อะไรกันเขาเนี่ย
เขินเหรอ
ไม่อะเขินไหม
มา
เห็นเขินซะหน่อย
คงมีแค่เราละมั้งที่เขิน
หมอจะเขินอะไร
ก็คนแถวนี้เขาบอกว่าเราน่ารักมั้งทั้งที่เราไม่ได้น่ารักอะไรขนาดนั้นเลย
ได้ชมก็ได้จะไม่ต้องเขินดีปะ
ก็ชมก็ดีไหมครับหืมเราจะยอมกินยาเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่กินจนกว่าจะมีคนป้อน
ให้หมอป้อนไหม
ไม่ไงกินเอง
โอเคเดี๋ยวหมอนั่งรอ
หมอยืนนี่
นี่ไงหมอนั่งแหละ
โอเคนั่งก็นั่ง
ก็นั่งอยู่นี่ไง นั่งอยู่ข้างๆหวานใจด้วย
หวานใจไหนของหมอ
ก็นี่ไงหวานใจหมอเขาไม่ยอมกินยาน่ะเขาดื้อ
หวานใจหมอ หมอขอไม่ไหนแล้วเหรอ
แล้ว
หืม
ให้หมอเป็นหรือเปล่าครับ
หมอจะเป็นหวานใจ มิดไนท์
เป็นคนดูแลไงครับเป็นคนที่มิดไนท์คอยมางอแงใส่ได้ตลอดเวลา
หมอพูดเองเออเองทั้งนั้นเลยแต่ยังไม่ได้พูดเลยหมอพูดเองหมอขี้ตู่จังอ่ะ
ไง ก็เวลาไม่สบายใจอยากงอแงก็โทรหาหมอไงคะหึ
หมออายุเท่าไหร่
หมอ20
อ่ะหนูเรียกพี่หมอ
ได้ครับแล้วต้องให้หมอแทนว่าอะไรหรอ
จะแทนว่าหนูก็ได้นะคะ
ว่าไงคะหนูทำไมหนูถึงดื้อขนาดนี้คะ
เรียกไม่ไหนเฉยๆละหมอจริง
อ่ะอย่างนั้นโอเคกว่าเนาะ story เหมือนน่าจะจบแล้วครับ
แล้วทำไมหมอจะบอกว่าหมอว่างเหรอ
ใช่
แล้วไม่ดีเหรอ
มันก็ดีครับแต่ว่าหมอชอบไปไล่เคสอุ้มมากกว่า
ทำไมอ่ะ
มันได้นั่งรถอะไม่ได้จำเจอยู่แบบแค่โรงพยาบาล
ทำไมหมอต้องอยากนั่งรถอ่ะ
ไม่ได้ไปไหนเลยไงก็อยู่แต่โรงพยาบาลไง
อ๋อ
ก็ยืนเป็นผักอยู่หน้าโรงพยาบาลอย่างเดียว
ยืนทำไมเป็นผักไม่ยืนเป็นที่รักล่ะครับ
ถามตัวเองดูครับว่าให้ยืนหรือเปล่า
ไม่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 
เนี่ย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 ถ้ายังดื้อไม่กินยานะจะโดนตี
ทำไม
แล้วเมื่อไหร่จะหายป่วย
ตายไปเลย
แล้วตายใครจะอยู่เป็นความน่ารักให้หมอล่ะ
เยอะแยะสาวในเมืองเยอะแยะหมอ
สาวในเมืองเขาชื่อมิดไนท์หรือเปล่าล่ะ
เขาไม่ได้ชื่อมิดไนท์
ก็ คนแถวเนี้ยมันมีอยู่คนเดียวไงทำไมหรอ
ไม่คุยด้วยแล้วจีบสาวกี่คนแล้วเนี่ยหมอ
ไม่รู้หมอเป็นคนที่คุยอะแบบถ้าจีบแบบจริงจริงจังๆอ่ะไม่ค่อยมีหรอกส่วนมากจะเป็นเหมือนคนให้คำปรึกษาเขามากกว่า
ฮะ เอ้าเป็นที่ปรึกษาแล้วเนี่ย
เป็นโค้ชเป็นโค้ช
คนเขาไม่ลงเล่นกันหรอก
แต่กับครั้งนี้อยากลองลงเล่นดูครับเพราะไม่รู้ว่ามันจะคุ้มเสี่ยงหรือเปล่าแต่ก็เลยอยากลองนะแล้วว่าแต่มิดไนท์มีใครจีบปะเป้าถามหมอว่าแบบว่าหมอจีบใครบ้างถามว่ามีใครจีบมิดไนท์บ้างหรือเปล่าเถอะอ๋อจะเป็นสาวสุดฮอตคุยเก่งขนาดเนี้ย
มีไหนเนี่ยนะคุยเก่ง
หนุ่ม ใช่หนุ่มตามจีบเต็มแน่เลย
ทำไมถึงคิดแบบนั้น
เราดูแบบเป็นมิตรดีนะมิตรอะที่ไม่ใช่มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่มิจฉาชีพไงแต่แบบว่ามันดูคุยด้วยแล้วสนุกอะไรเงี้ยตั้งแต่ตอนโรงพยาบาลเก่าไง
ไม่ได้นะคุยสนุกนะไม่รู้อะไรนะเนี่ยจริงเหรอ
ใช่แล้วผมเห็นตอนคุณประชุมกับน้องๆด้วยตรงโรงพยาบาลเก่าอะ
ครับ
ใช่ที่ผมเดินไปบอกคุณว่ารบกวนจอดรถฝั่งนู้นหน่อยได้ไหมครับพอดีว่าโรงพยาบาลมันหน่วงมากเลยอ่ะ
อืม
ใช่
แล้วไงต่อคะ
ใช่ครับแต่มีเด็กแถวเนี้ยยังไม่ยอมกินยาถึงขั้นที่สุดเลยจะกินไม่กิน
ไม่กิน
จะกินไม่กิน
ไม่กิน
ถ้าหนูไม่กินหนูไม่หายนะหนูรู้หรือเปล่า
อื
เด็กดื้อ
ทำไมอ่ะหนูจะดื้อ ยังไงก็ได้
ไม่แต่เราจะดื้อยังไงก็ได้แต่เราต้องรักตัวเองก่อนไงก็ถ้าก่อนเราจะรักใครเราต้องรักตัวเองให้ได้ก่อนไงถูกไหม
หมอพูดไม่ผิดหรอก
ถ้าไม่รู้อยากรักใครนี่ไงหมอว่างอยู่ลองมารักหมอดูแล้วหมอจะรักษาให้ดูครับ
หมอร้ายกาจจังเลยอ่ะ
เอาอะไรมาร้ายแต่ มีเด็กดื้อ
ไม่
ดื้อ ไม่กินหมอจะอุ้มไปทิ้งไว้ดาดฟ้าแล้วแล้วให้ไปยืนอยู่บนดาดฟ้าแล้วก็ถามว่าจะกินไหม
หมออยากทำก็ทำเลยหมออยากทำก็ทำเลย
คิดว่าที่ขู่จะทำไหมใช่เพราะว่าน่ารักขนาดนี้ใครจะทำลง
ไม่ หมอก็ทำไม่ลงไม่ไหนก็ไม่ยอมกินยา
ก็ได้แต่บอกว่าให้รักตัวเองกินยาเยอะๆกินข้าวเยอะๆแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอไง
แล้วหมอกินอะไรยัง
หมอกินข้าวมาทั้งทางเลยแต่ว่าหมอลืมดูน่ะว่าข้าวมันบั๊กหมอต้องวิ่งกลับมากินที่โรงพยาบาลน่ะ
หมอบื้อ
ก็หมอไม่รู้อะ
หมอบื้อ
หมอไปโฟกัสเคสอะแล้วหมอก็ลืมบื้อแล้วไม่น่ารักเหรอบื้อแล้วเราไม่หลงรักหน่อยหรือเปล่า
หมอบื้อ ไม่รู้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 ไม่ไหนไม่รู้ แล้วหมอจำไม่ได้ได้หรอวันนั้นอะ
จำได้อะแต่หมอแต่มิดไนท์จำผมไม่ได้ไงจำได้อาเป้าจะมีหมอคนหนึ่งอะตอนเข้า
น้อยใจปะเนี่ย
หืม
น้อยใจปะเนี่ย
ไม่น้อยใจ ก็ตอนนั้นมิดไนท์เพิ่งลงเครื่องมาใหม่ๆที่หมอให้ตังค์หน้าโรงพยาบาลไงหมอคนนั้นแหละ
แล้วหมอให้ตังค์ไม่ไหนทำไม
หมอก็ให้ทุกคนอะที่เขาเป็นไอ้เต้าอะพอเขาก็จะมาบอกว่าหมอคะไม่รู้จะไปทำอะไรดีไม่รู้จะไปทำงานอะไรหมอขอตังค์หน่อยได้ไหม แล้วก็ให้หมดเลย
นึกว่าเป็นห่วงโอ้จบแล้ว
ทั้งหมอคน ไม่แต่คนอื่นเขาให้แค่พันสองพันนะแต่คุณผมให้ตั้งเยอะนะมากกว่าเป็นห่วงได้อาเป้า
ไม่รู้
อันนี้ไม่ไปลองเล่นกับโดนตีนบ้างเหรอครับ
ฮะ
แก๊งโดนตีนอะสูตรสีชมพูอะ
ยังไม่ได้เล่นเลย
ลองไปเล่นกับเขาดูครับหนุกหนุกก็ไม่ต้องไปไหนอะดีแล้วนอนอยู่นี่ก่อนคนไม่สบายเด็กดื้อต้องนอนอยู่ตรงนี้แหละ
ทำไมเด็กดื้อจะไปไหนไม่ได้หรอ
เข้ามาในใจหมอแล้วไม่ให้ไปไหนหรอก
เอ้าหมอขี้ตู่นะเนี่ยไม่ได้ยังไม่ได้เข้าไปเลย
อ่ะนึกว่าเข้ามาแล้ว
หมอขี้ตู่
ไม่ได้หรอไม่อยากเข้ามาหรอคะหืม
โนโนโนขี้เกียจไปแย่งคนอื่นหายใจในนั้น
ไม่มีครับจะแย่งใครหายใจอ่ะต้องถามงี้ดีกว่าว่าให้หมอเข้าไปอ่ะหมอเข้าไปในใจมิดไนท์อ่ะหมอต้องไปเบียดกับใครหรือเปล่า
เยอะเลย
แล้วหมอเอาถังออกซิเจนไปก็ได้เผื่อแบบว่าแออัดจนขาดอากาศ
ในล้อเล่น ทำไมอ่ะมินายจะเป็นเด็กดื้อๆกับหมอไม่ได้หรอ
ได้ตลอดครับ
ในเราพูดอย่างเงี้ยนะหมอโอเคหรอ
หมอก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
แน่ใจ
อะไรที่มันเป็นตัวเองแล้วจะไปเปลี่ยนทำไมล่ะคะหืม
โอเคแล้วไม่เป็นอย่างนี้นะ
เป็นอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วแต่ถ้าจะดีกว่านี้คือเป็นของหมอนะรู้ว่าเปล่าแบบเป็นคนรู้ใจอะไรอย่างนี้
มินายไม่อยากเป็นของใครอะดีกว่าเขาใช้ไปเซเว่นอะ
อะแล้วเขาจะใช้ไปเซเว่นทำไมอะ
เขาไม่รู้อ่ะ
นี่ดูท่าแล้วหมอคงมีแค่สิทธิ์แลกซื้อมั้งที่มีสิทธิ์เนี่ย ถูกอะเปล่าอย่าลืมครับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มนะครับ
หมอไปทำงานก็ได้เดี๋ยวมิดไนท์จะไป พักแล้ว
ใช่เหรอครับก็คิดถึงเนาะไม่ได้เจอตั้งหลายวันเวลาเข้าเวรหมอนี่คือแบบว่าตั้งแต่เช้ายันมืดจนถึงเช้าเลยนะ
ทำงานเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปถามคนในแก๊งคุณก็ได้
แล้วทำไมหมอต้องทำงานเยอะขนาดนั้นด้วย
หมอว่างแล้วก็รอใครบางคนแถวเนี้ยเข้ามาหาด้วยอุตส่าห์ไปตามหาเบอร์มาได้
เออแล้วหมอไปเอาเบอร์มินไนท์มาจากไหน
มันเป็นความลับน่ะ
เอาดีๆหมอเอาเบอร์มินไนท์มาจากไหน
คนที่เขาให้มาเขาบอกว่าห้ามบอกนะ
ไม่บอกจริงอะ
ไม่บอกหมอสัญญากับเขาไว้แล้วว่าหมอจะไม่พูด
แต่มิดไนท์ก็ต้องรู้อยู่ดี
ถ้าให้มิดไนท์ไปรู้เองมันจะดีกว่า
โอเค
หมอขอเป็นคนที่รักษาคำพูดดีกว่า
โอเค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 มิดไนท์ไม่ถามมาละ
แต่ แล้วก็รักษาคนแถวนี้ด้วยที่ไม่ยอมกินยาดื้อเราไม่อยู่ต่ออีกหน่อยเหรอหืมแต่ถ้าไม่ไหวก็ไปพักได้
แล้ว ทำไมหมอจะจีบมิดไนท์ทำไม
ก็จะจีบไม่ได้เหรอถ้าไม่ได้ไม่ได้จะจีบอย่างนั้นแต่แค่เห็นวันนั้นที่เจอรู้สึกเครียดๆอ่ะเราก็แค่เป็นคนที่ทำให้คุณยิ้มได้ก็ดีแล้วไง
วันนั้นที่มิดไนท์ด่ากาดแก๊งนั้นนะ
ทุกวันนั้นที่มงลงอ่ะที่เกรี้ยวกราดที่สุดแล้วอ่ะ
เห็นจะดูน่ารักตรงไหนเลย
ไม่ก็มันดูเครียดไงก็เลยเออเสียงดูเคร่งเครียดก็แบบเออถ้าเราเป็นรอยยิ้มให้เขาได้มันก็ดีกว่าไหมล่ะเราจะให้เป็นรอยยิ้มให้อาเป้า
แต่คงธรรมดาแหละมั้งหมอทำแบบนี้กับทุกคนอยู่แล้วนี่คงชินแล้วแหละ
มันไม่ใช่ใครก็ได้ไหมแต่ก็คงธรรมดาแหละก็คงมีคนดูแลหัวใจ
นั่น
มีคนคอยปลอบเขาอยู่แล้วแหละจริง
โดนก็คนจีบเยอะนะถ้าหมอถามอ่ะหมอจะเอาอะไรมาสู้กับคนที่จีบมิดไนท์อ่ะ
คงเป็นความสบายใจให้ได้ละมั้งหรือไม่ก็เป็นรอยยิ้มให้คนแถวเนี้ย
แล้วถ้าคนอื่นทำให้มิดไนท์ยิ้มอ่ะ
แล้วหมอจะต้องทำไงอะหมอก็แค่ทำใจอะก็ไม่ได้เลือกเราเลือกเขานี่เป็นแค่ความสุขชั่วคราวมันก็ดีอยู่แล้วไม่ดิเราเป็นแค่ที่ปรึกษา
จะเป็นแค่นั้นโอเค
เราทำให้
ได้
เป็นความสบายใจไงก็แบบก็เป็นให้ได้ก็แบบเออให้ยิ้มได้ไม่เครียดอะไรเงี้ยเวลามีปัญหาอะไรก็นึกถึงเราคนที่คิดว่าแบบมีปัญหาทีไรแล้วโทรมาหาแล้วรู้สึกสบายใจอ่ะก็เป็นคนนั้นมันไม่ดีกว่าเหรอ
ก็ดีมั้งพอดีว่าเป็นคนมีคนแบบว่าทำให้สบายใจกันได้หลายคนแล้วว่าดีมั้ง
เพิ่มหมอไปสักคนคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
โคตรบื้อดิอืมคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
น้อยใจแต่ไม่พูดมีอยู่นะแถวๆเนี้ย
ใครอะก็มีแค่เราสองคนหมอเหรอ
<laughs> เปล่าหมอแซวเล่นจะไปกินยาหรือยังหืม
ไหนจะไปกินข้าวไปกินยานอนแล้ว
เก่งมากต้องกินข้าวเยอะๆนะแล้วก็กินยาให้ตรงเวลาด้วย
ไม่
เด็กดื้อ
ไม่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 ฟังหรอกไม่ฟังหรอกนะ ไม่ฟังหรอกนะ
ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับรู้ไหม
โอเคอันนั้นรู้อยู่แล้ว
แต่ถ้าดูแลไม่ไหวก็แค่มาหาหมอนะหมอพร้อมดูแลตลอดแหละ
มิดไนท์เป็นโรคจิตอะ
ทำไมอ่ะ
หมอจะเป็นหมอจิตแพทย์ให้มิดไนท์เหรอ
น่าจะเป็นได้แหละเป็นได้ทุกอย่างอ่ะถ้าอยากให้เป็นอ่ะแต่วันเนี้ยต้องไปพักด้วยนะอย่าลืม
ไม่ไปละ
นะทำไมดื้อจัง
ไม่ไปละไม่ไปอ่ะหมอจะทำอะไรไม่ได้นะไม่ไป
ดื้อ หมอไม่ทำหรอก ไปนอนกินข้าวกินยาด้วย
no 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 no
ดื้อถ้าดื้ออย่างนี้หมอพาขึ้นไปดาดฟ้าเลยนะ
หมอเล่นน้ำลายแข่งกับมินไนท์ปะล่ะ
ไม่เอา
มินไนท์อยู่กับคนในเกมมินไนท์ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะแต่มินไนท์อยู่กับคนมันก็ปัญญาอ่อนนะ
อยู่กับใครแล้วมีความสุขสบายใจก็อยู่กับเขาแหละดีแล้วถ้าอยู่กับหมอไม่เป็นตัวเองเหรอหืม
เบื่อแล้วอะนี่เป็นตัวเองอะ
อยากเป็นอะไรอ่ะ
อย่ามาโยนหินถามทางซะให้ยากเลยหมอรู้นะ
นึกว่าอยากเป็นของเราเว้ยโทษทีกินข้าวได้แล้วแล้วก็อย่าลืมดูหลอดความเครียดด้วยนะเพราะว่ามันมีคนเคยหลอดความเครียดเต็มแล้วตายไปแล้วฮัลโหลอยู่อ่ะเปล่า
อือ
อือหือเลอะปากหมดแล้วมั้งกินขนาดนั้นอะ
หมอยังไม่เห็นเลยไม่ได้แค่เคี้ยวเฉยๆ
เสียงเต็มปากขนาดนั้น
ก็คุยคงก็
เดี๋ยวหมอรอฟังเอได้มา
มันอร่อยจริงๆนะหมอ
กินอะไรอ่ะ
กินเบอร์เกอร์ไง
อืมห้ามลืมกินยานะรู้ไหม
ไม่อย่ามากล่อมเกลี้ยกล่อมซะให้ยาก
ต้องกินยาด้วยถ้าจะกินเบอร์เกอร์ให้อร่อยกว่านี้ต้องกินยาด้วยไงครับแล้วก็ถ้ากินยาแล้วร่างกายแข็งแรงใช่ไหมเราจะได้แบบว่าเออกินเบอร์เกอร์อร่อยขึ้นไง
โอเค อันนี้ไม่น่าจะฟังนิดหน่อยไม่ใช่เพราะหมอเป็นคนบอกแต่เพราะว่าไม่น่าอยากกินเบอร์เกอร์อร่อยขึ้นโอเค
ได้ครับ
อันนี้มีเหตุผล
กินเสร็จแล้วกินยาแล้วต้องไปนอนพักนะ
ไม่ไปที่ไม่น่าไปเพราะไม่น่าง่วง
ในใจก็ไม่ได้อยากให้ไปหรอกก็อยากให้อยู่ด้วยกันก่อนแล้วจะไม่อยู่ด้วยกันก่อนเหรอ
อยู่ทำไม
อยู่ให้หมอบ่นก่อนไงครับ
ไม่
แต่หมอไปเอาอะไรมาให้รอแป๊บนึง ฮัลโหลฮัลโหล อ่ะ รางวัลคนเก่งกินข้าวแล้ว
ให้ทำไม เห็นไม่ได้เป็นเด็กหรือไงมิไนท์ดูเป็นเด็กขนาดนั้นเลยอะหมอ
ก็กินข้าวไง ก็ดื้อเหมือนเด็กไง
เด็กอะไรของหมอหมอพูดสิ
<laughs>
เด็กอะไร
นี่ไงก็เด็กดื้อไงก็นี่กินข้าวแล้วไงถ้ากินข้าวแล้วก็ เป็นเด็กดื้อไงที่แบบว่าโอเคกินข้าวแล้วเดี๋ยวให้ลูกอมนะแล้วก็ให้ลูกอมไง
คิดว่าการให้ลูกอมมิไนท์มันทำอะไรมิไนท์ได้หรอหมอฮะ
แต่ถ้าไปนอนเดี๋ยวให้เพิ่มนะ
ไปนอนเหรอ
ใช่กินยาด้วยถ้ากินยาเดี๋ยวให้เพิ่มอีก
แล้วมิไนท์ก็จะกินลูกอมให้ฟันผุไปเลยโอเคปะ
ได้เลยครับหึ งั้นเอาอย่างนี้กินยาหรือยัง
อ้าวแต่มิไนท์ก็ต้องไปหาหมอฟันใช่ปะ ถ้ามิไนท์ฟันผุอ่ะ
ไม่ผูดหรอก
หมอรู้ได้ไง
ก็มิดไนท์ต้องแปรงฟันทุกวันไง
มิไนท์ไม่ให้หรอกมิไนท์ไม่ให้หรอกนะ
ทำไมไม่ให้ล่ะ
ไม่ให้
หนูไม่ดื้อสิคะ
ทำไมมิไนท์ต้องให้ด้วย มิดไนท์จะนั่ง เนี่ยหมอ
ก็ยังเป็นเด็กดื้ออยู่ดีอะ
ทำไม
ว่าไงนะครับ
มิดไนท์ทำไมหมอ
มิดไนท์ไม่ยอมกินยาไหนมิดไนท์กินยาหรือยัง
ไม่
ถ้ากินยาเดี๋ยวหมอให้ลูกอมเพิ่มนะเมื่อกี้ได้กี่อัน
สอง
เดี๋ยวให้เพิ่มอีกสอง
ทำไมต้องกินยาเหรอ
จะได้แข็งแรงไงจะได้หายไวๆที่ป่วยนะ
ให้มาอีก3 อันไม่ได้จะกินยา
ให้แล้วอันนี้อันสุดท้ายนะแต่ถ้าจะไปนอนแล้วอ่ะจะให้ลูกอม5 เม็ดเลยแต่ว่าต้องไปนอนพักผ่อนนะรู้ไหม
อันนั้นมิดไนท์ก็ต้องอมไว้ตอนนอนใช่ปะ
ไม่ก็กินให้เสร็จแล้วก็แปรงฟันก่อนนอนสิคะหืม
งั้นมิดไนท์แปรงฟันก่อนแล้วค่อยกิน
ได้ครับ
<laughs> ได้เหรอ
ต้องกินก่อนแปรงฟันสิเพราะแปรงฟันแล้วต้องนอนเลย
ที่พูดมาก็มีเหตุผล
ใช่ถ้าไม่แปรงฟันก่อนนอนเดี๋ยวฟันผุเอานะ
แล้วกินอย่างอื่นได้ไหมนอกจากลูกอมอ่ะ
อยากกินอะไรล่ะคะ
ก๋วยเตี๋ยว
ถ้าเวลานี้ไม่ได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 ้ถ้าจะก่อนนอนกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้
ทำไม
มันหนักไปครับ
พิซซ่า
ไม่ได้แต่ถ้า double cheese ก็พอได้อยู่แหละ
เอาขอบชีส
ถูก แล้วก็
ไส้กรอก
ชีสอย่างเดียวก็ได้
ไม่อะ
ถ้าไส้
ไม่ไม่อะไม่ไม่จะเอา
ได้ครับ
แล้วหมอให้ลูกอมไปไหนหมอคิดอะไรปะเนี่ย
คิดถึงนะครับได้หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
ไม่คิดว่าหนูต้องไปนอนไงคะคิดว่าเป็นเด็กไงจะได้แบบเออทำตัวน่ารักและให้ขนมไง
โอเคก็ได้เอามาอีก5 เม็ด
อ่ะ
โอเคก็เท่ากับว่ามีไนไปนอนได้
ใช่ ก็ต้องกินยาด้วยกินขนมแล้วก็แปรงฟันแล้วก็นอนแล้วก็อย่าลืมห่มผ้าด้วยนะเดี๋ยวจะไม่สบายเพิ่มเอานะ
โอเคเพราะว่าหมอให้ลูกอมมาแล้วนะ
ได้ครับ
แค่นั้น
แต่หมอให้อย่างอื่นไปด้วยด้วยนะ
ให้อะไร
ฝากความคิดถึงไปให้ผ่านลูกอมไง
หมอคิดว่าหมอจะพูดอะไรก็ได้เหรอ
ไม่ก็ลูกอมมันหวานใช่ไหมก็แบบตอนเด็กอ่ะเราชอบลูกอมมากขนาดไหนอ่ะก็เลยแทนความคิดถึงให้เหมือนลูกอมมากขนาดนั้นไง
มิดไนท์ชอบแคนดี้
อ้าวแล้วไม่ชอบพี่มั่งเหรอ
โนไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้
อ้าวไม่รู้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 ไปกินยาพักผ่อนนอนได้แล้วครับ
โอเค มิดไนท์ไปแล้วนะ หมอ
นะครับห่มผ้าด้วยนะดูแลสุขภาพด้วยรู้ว่าไม่สบายอยู่อะต้องกินยาพักผ่อนเยอะๆรู้หรือเปล่า
ที่ฟังเพราะเป็นหมอนะโอเค
แต่ที่บอกเพราะเป็นห่วงนะคะ